สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการเงินนะครับก็คือในเรื่องการซ้ำเติมตัวเองครับเมื่อเรานะครับยิ่งเจ็บปวดกับเรื่องการเงินยิ่งเสียใจกับเรื่องการเงินก็มักจะบอกว่าฉันเป็นคนล้มละลายฉันเป็นคนที่เป็นหนี้ฉันเป็นคนที่ล้มเหลวทางการเงินทำไมคุณต้องทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดเหล่านั้นครับวันนี้คนอื่นพูดให้กับเรายังไม่เท่ากับเราเนี่ยพูดให้กับตัวเองถูกไหมครับว่าเราเนี่ยมันแย่ว่าเราเนี่ยมันไม่ดีการโปรแกรมจิตแบบนี้นะครับก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยกำลังอยากจะได้สิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นจิตใต้สำนึกทำงานแบบนี้ครับเมื่อคุณนะครับพูดหรือคิดหรือเชื่อหรือรู้สึกในสิ่งที่คุณอาจจะร้องขอหรือไม่ร้องขอมันจะส่งคำว่ามากและมากกว่าเดิมให้กับคุณครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณบอกว่าฉันเป็นคนล้มละลายคุณได้คู่ควรกับสิ่งนั้นแล้วครับแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันเป็นคนรวยคุณก็คู่ควรกับสิ่งนั้นแล้วครับคุณจะได้ในสิ่งที่คุณพูดคิดแล้วก็รู้สึกครับเพราะฉะนั้นความคิดนะครับเป็นตัวกำหนดความรู้สึกความรู้สึกเป็นตัวกำหนดการกระทำและการกระทำนั่นแหละครับเป็นตัวบอกผลลัพธ์ทางการเงินของคุณคุณคิดอย่างไรคุณก็เป็นอย่างนั้นเลยครับวันๆได้เฝ้าแต่ประชดชีวิตคอมเมนต์ลบๆนะครับหรือพูดลบๆหรือคิดว่าฉันเป็นหนี้ฉันจะโตไปได้ยังไงฉันจะโตด้านการเงินได้ยังไงฉันจะกลับมามีเงินได้ยังไงถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยมีเครดิตด้านการเงินเยอะขนาดนั้นคุณก็ต้องทำเงินได้อีกครั้งครับลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณไม่มีเครดิตคุณไม่สามารถกู้เงินได้เยอะขนาดนั้นหรอกถ้าคุณไม่มีเครดิตนะครับคุณไม่สามารถที่จะเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นหรอกลองคิดในแง่ใหม่ครับเพราะโอป้าก็เคยคิดแบบนั้นครับว่าเฮ้ยฉันล้มเหลวทางการเงินแต่พอคิดใหม่นะครับถ้าเราไม่มีเครดิตเราจะเฮ้ยเป็นขนาดนั้นได้ยังไงวะไม่ได้บอกว่าการเป็นหนี้ดีนะครับแต่กำลังบอกถึงศักยภาพถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเคยที่จะมีเงินนะครับอย่างน้อยเนี่ยสมมติคุณเคยมีเงินสัก 500,000 บาทก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยเคยเป็นคนที่ได้ 500,000 บาทแล้วแต่ 500,000 บาทที่คุณมีมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนครับมันก็เป็นที่เหตุผลส่วนตัวของทุกคนว่าทุกคนเอาเงินนั้นไปใช้ทำอะไรถึงเป็นหนี้ล้มละลายหรืออาจจะเป็นหนี้สินบางอย่างถูกไหมครับแต่นั่นมันก็มีเหตุผลครับคุณได้นำเงินนั้นไปใช้ประโยชน์หรือยังแต่นั่นไม่ใช่ทางแก้ไขครับสิ่งที่คุณต้องทำคือเลิกโทษตัวเองได้แล้วครับว่าฉันเป็นคนไม่ดีฉันเป็นคนล้มเหลวฉันเป็นหนี้ล้มละลายคุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับสิ่งที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองถ้าวันนี้คุณไม่มีเงินทุนแล้วจะทำยังไงสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ครับไลฟ์สดออกกล้องเป็นต้นเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่โอป้าเริ่มธุรกิจในการขายออนไลน์ก็ไม่มีทุนเลยครับติดลบนะครับเราไม่มีเงินยิง ad เราไม่มีเงินจ้าง production นำสื่อก็ต้องทำอะไรครับฝึกทำรูปเองฝึกทำวิดีโอเองจะได้ประหยัดค่า production ถูกไหมครับไลฟ์สดเลยเพราะว่าไม่ได้เสียค่ายิง ad โฆษณาสร้างตัวตนเค้นตัวเองนะครับให้ดีที่สุดจนวันหนึ่งนะครับโอป้าก็สามารถที่จะทำเงินจากการสร้างตัวตนได้เห็นไหมครับมันไม่ได้ใช้ต้นทุน บางคนบอกจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตใช่ครับคุณจ่ายค่าเน็ตอยู่แล้วในแต่ละเดือนนะครับแล้วคุณก็เล่นเน็ตไถ Facebook ไถแบบเสพข่าวลบเสพอะไรไปวันๆแต่ทำไมคุณไม่เอามันมาทำเงินล่ะครับเพราะฉะนั้นมือถือหนึ่งเครื่องสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นที่ไถ feed ข่าวไปเล่นๆแต่มือถือสำหรับใครบางคนโคตรสำคัญครับและนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตโอป้าเปลี่ยนเช่นเดียวกันโอป้าใช้ Samsung Galaxy Note นะครับซึ่งหน้าจอแตกนะไลฟ์สดมาตลอดเลยนะครับไม่ได้สนใจว่าหน้าคุณจะชัดหรือจะต้องไปใช้กล้องใหญ่ครับแต่เราก็สร้างตัวตนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะครับจะออกจากปัญหาการเงินถ้าคุณไม่มีทุนให้เริ่มที่เราเป็นทุนที่ดีที่สุดเศรษฐีนะครับมักจะบอกว่าเราคือต้นทุนที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าคุณโทษตัวเองว่าฉันเป็นคนล้มละลายฉันเป็นหนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณคู่ควรแล้ว คุณจะต้องบอกว่าฉันคู่ควรกับอิสรภาพทางการเงิน หรือฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม พิมพ์มาพร้อมกันนะครับ ใต้คอมเมนต์ว่าฉันพร้อมสู้ใหม่วันนี้เลยนะครับสำหรับทุกๆคนที่มีปัญหาการเงินเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ